สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาคุยทักทายกันครับผม มาคุยทักทายฮานอยกันต่อนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมานะครับผม เพิ่งจะได้มาอัดคลิป เพิ่งจะเลิกงานตอนเที่ยงคืนนี่แหละครับผม เพิ่งจะได้อัดคลิปให้ครับ อาบน้ำไหมไหมไหม มาดูก่อนนะครับผม วันนี้แตกกระจายเลยนะครับผม ได้เบิ่งกันบ่ อยากจะบอกว่า สามน้อยนี่เข้าหมดนะครับผม ตัวเจาะไข่เข้าหมดทุกตัวเลยนะครับผม อันที่ลงไว้ก็คือว่าเด่นเป็นสาม ร่องเป็นหก มาหมดเลยนะครับผม ฮานอยพิเศษออก ห้าหกศูนย์ สามเก้า บนลางเลยนะครับผม เข้าบนลางเลย แล้วก็ ฮานอยปกติบนออกห้าห้าสี่ ล่างออกหกสาม เข่าหกสามนะครับผม แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี หนึ่งแปดสาม เข่าแปดสาม สามแปด ก็ล่างก็เป็นเก้าแปดเมื่อวานนี้เก้า ดันมาออกมือนี้นะครับผม เก้าแปดเมื่อวานก็มีอยู่ แล้วเราไปเบิ่งภาพกันครับ ปิ้ง เบิ่งภาพเลยครับว่าอันเฮ็ดให้มาเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งครับผมว่ามันเข้านะครับผม ถ้ามันหลุดเข้าก็จะบอกว่ามันหลุดนะครับผม มา บัดนี้ก็ มา พูดคุยกันมื้อนี้ก็เล่าเขานะครับผม แต่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับผมมื้อนี้ ก็น่าจะเป็นมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเนี่ยจะจะคิดให้นะครับผม คิดให้ มื้อนี้ก็เขานะครับผมลาวสี่ศูนย์ ให้เด่นเป็นหาร่องเป็นสี่ ก็เข่าร่องสี่ศูนย์ เฮาก็มาคิดกันต่อฮานอยมื้ออื่นวันที่สิบเก้านะครับผมมื้ออื่น คิดไปกันคิดไปนำกันนี่แหละครับผมเพิ่งเลิกงานมาเพิ่งจะได้คิดให้ อยู่นำกันไปอีก ยาวๆเลยนะครับผม สามสี่ก็กินข้าวแล้วก็นอนแล้วล่ะ ผู้ใดหมาแน่มื้อนี้ ดีใจนำเด้อครับ คิดไปนำกัน คิดสูตรไปนำกัน อันใดเลขใดก็จับใส่กันเลยนะครับผม สูตรบ่มีผิดบ่มีถูกหรอกครับ เครื่องคิดเลขก็บ่มี เอาใส่จากโทรศัพท์ หลังจากที่เจาะพวกเขามาสองมือ ที่ฟ้าผึ่งผึ่งลงคลิปมาครับผม บัดนี้มือนี้เขาเมดนะครับผมสามน้อย คิดร่วมเลยสามน้อยเลยนะครับผม สามห้าศูนย์สาม สี่หก สี่สอง ถ้าแม่นตัวเลขมันบ่ตรงนี่เลขเปลี่ยนเลยนะครับ เฮ็ดงานโรงงานแหละครับผม ได้หยุดทุกวันศุกร์อีก คือว่า เขาลดค่าใช้จ่ายนะครับผม มีผลกระทบโควิดนะครับ เฮาก็จ่ายเฮา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หน้าจอมันดับ ผู้ใดหมาน หวยลาวนะครับมื้อนี้ สองห้าหกแปด สองห้าสองหก อยู่นำกันจักแป๊บหนึ่งก่อนเด้อครับกำลังจะได้แล้วล่ะ บวกกำลังบวกแล้วล่ะ จะได้มาฟันธงให้ว่ามืออื่นเป็นเด่นเป็นหยังนะครับ มันหยังเนาะ มัน ตอนนี้ก็ตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งครับ แป๊บหนึ่งเด้อครับผม หมด คือได้ตัวเดียวเลยบาทนี่ เดี๋ยวกันเด้อครับผม บาทนี้ สามสูตรได้ตัวเดียวเลยครับ เดี๋ยวเราจะวง วงเอาตัวเด่นเอา มา ฟันธงให้แล้วครับผม ได้แล้ว เอาไปเลยครับ มืออื่น ฮานอยวันที่สิบเก้า ฮานอยวันที่สิบเก้า เด่น ให้เป็นเก้า ล่องเป็นหานะครับผม เด่นเก้าล่องหามืออื่นด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะเฮ็ดตัวเลขไว้ให้เบิ่งนำครับ ตัวตัวเด่นตัวแดงกับเก้าหาเก้าสองนะครับผม แล้วก็ เก้าสามเก้าสี่เก้าหก เก้าแปด ล่องหาเด่นล่องลงมาหาก็จะเป็น หาหนึ่ง หาสองหาสาม หาสี่ นี่แหละครับผมมืออื่นนะครับ แนวทางนะครับผม ฝากให้กำลังใจ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมต้องมีสติทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกเท่านั้นนะครับผม ก็จะได้เวลานอนแล้วล่ะบัดนี้ครับผม ก็ขอบคุณก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมนะครับผมขอให้ เฮงๆรวยๆกันทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ